เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะเราก็มาพบมาพอกันอีกเนาะค่ะเนาะในวันที่ 29 นะคะ 29 มิถุนายน 2565 นี้เนาะค่ะเนาะก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ตามทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะที่เกศได้เอามา โล่งหายนะคะเมื่อนี้นะคะก็เป็นแนวทางนะคะของเซียนประโคนชัยนะคะ ที่ได้ส่งแนวทางนะคะโค้งสุดท้ายมาให้เกศแล้วนะคะ แล้วก็เลขจุดธูปนะคะ เลขจุดธูป คืนวันพระนะคะ รู้สึกว่าเขากับเลขดังเลขอันแล้วเนาะค่ะ ก็ว่าเป็นยังนะคะ เอาไว้แนมเบิงนะคะเอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับท่านใดซื้อไว้แล้วค่ะ ก็ขอให้โชคให้มานะคะเนาะค่ะ แล้วเกศจะมาเขียนให้อีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเซียนใน เขียนทรงนะคะ แนวทางมาให้เกศนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ มี18นะคะ18 50 17นะคะ แล้วก็เลข3ตัวนะคะ เลข3ตัวมี050นะคะ050นี่นะคะ ผู้ใดเมื่อคืนนี่ฝันดีบอเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่เกดได้อธิษฐานนะคะ ขอ กับเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ขอเทวดาฟ้าดินนะคะ จงดลบันดาลนะคะ ให้ฝันนะคะ ให้ได้สิ่งได้ของนะคะ เมื่อคืนนี่นะคะ เนาะได้สิ่งได้ของ แต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อคืนนี่ ฝันเห็นตาน้ำนะคะฝันเห็นตาน้ำนะคะเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกให้ไปแก้นะคะ สงสัยเกียรติสิลืมหรือจังใดนะคะ เพราะว่ามาเขาความฝันเมื่อคืนนะคะ ให้ไปแก้บนนะคะ ให้ไปแก้บนนะคะ อยู่กับแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเจ้าคงคานะคะเนาะ เดี๋ยวงวดนี้นะคะ เกดก็บอกแล้วนะคะคันงวดนี้ถูกนะคะคันเขานะคะ เกดก็สิไปแก้บนให้นะคะ เพราะว่าเกดก็บ่รู้นะคะ ว่าเกดเว้าหยังไว้แน่นะคะ เนาะแต่ว่าเกดที่เว้าไปนะคะ เกดก็ได้ บนไว้นะคะไข่นะคะ บนไว้นะคะไข่นะคะ99ลูกนะคะ ที่เกดได้บนไว้นะคะ อยู่กับ แม่น้ำนะคะค่ะเดี๋ยวเกดก็สิไปบนเกดก็สิไปแก้นะคะ เนาะค่ะเมื่อคืนนี่ฝันเห็นเจียวตะน้ำนะคะเมื่อคืนนี่ เพราะว่าได้อธิษฐานว่าคันแม่นเลขนะคะ ที่เกดได้ซื้อไว้นะคะคันแม่น ได้สิ่งในของนะคะ ก็ขอว่าเลขตัวที่เกดซื้อเนี่ยค่ะให้ได้สิ่งในของในกินนะคะเนาะแต่ว่าปรากฏว่าบ่ได้อย่างเลยนะคะได้แค่ปินแค่อันเดียวนะคะ ปินปักผมนะคะ จากผู้เฒ่านะคะ ได้ปินปักผมนะคะ อยู่ในน้ำพร้อมนะคะลงไปในน้ำคือบ่มีน้ำเนี่ยนะคะแต่ว่าน้ำนี่เป็นแม่น้ำเลยนะคะ ลงไปแบบ คือเป็นแบบ บันไดนะคะ เป็นบันไดลงเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าบ่เปียกนะคะบ่เปียกลงไปนั่งกับบ่เปียกนะคะ ค่ะ ความฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ จักสิแปลแบบจังใดเนาะค่ะเนาะผู้ใด มีความคิดเห็นจังใดนะคะก็อย่าลืมนะคะ เขามาคอมเมนต์ ให้เกดนำแน่นะคะ ว่าฝันแบบนี้นะคะ ได้ปิ้นนะคะ ได้ปิ้นปักผมแค่อันเดียวนะคะ ได้อยู่กับผู้เฒ่านะคะ อยู่ในน้ำนะคะ เลขจะถูกบอนะคะ หรือเลขสิ เปลี่ยนนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะ เขามาคอมเมนต์เกดนะเด้อค่ะ ว่าฝันแบบนี้นะคะสิได้เงินบอนะคะ จะถูกหวยรวยไปด้วยกันไหมคะงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้า เรื่องของ เลขของเซียนประโคนชัยกันเลยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ของเซียนประโคนชัยนะคะที่ไหมานะคะ แบบหนึ่งนะคะ โค้งสุดท้ายเน้นนะคะเดี๋ยวเกดเขียนไห้และเกดกับสีโล่งไห้นะคะเนาะ ผู้ใดฟันดีกันบ่นะคะขึ้นวันพระนะคะขึ้นวันโกนนะคะเนาะค่ะ เน้น18นะคะ นี่18นะคะ ของเซียนประโคนชัยนะคะ18 50นะคะ50 17 17 3ตัว 3ตัวมี0 50นะคะ เกดไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวนะคะสำหรับ FC นะคะ สอบถามเขามานะคะ เกดไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวนะคะการซื้อเลข มี5005นะคะ แล้วก็7849เท่านั้นนะคะ แล้วก็เลข3ตัวที่ว่าซื้อไว้นะคะ567นะคะ ซื้อไว้567นะคะ แล้วก็794นะคะ ที่เกดได้ซื้อไว้ มีแค่นี้แหละค่ะที่เกดได้ซื้อไว้นะคะ บ่ได้ซื้อหลายตัวเนาะค่ะเนาะ ก็เลขจุดธูปนะคะ เลขจุดธูป เลขธูป097นะคะ097นะคะ ที่ ได้ให้มานะคะ เดี๋ยวเกดจะเอาขึ้นให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ เนาะผู้ใดฝันดีก็อย่าลืมนะคะ โทรเขามาบอกนะคะคอมเมนต์เขามาบอกเกดนำแน่นะคะ ค่ะฝันแบบนี้สิได้เงินบ่น้อนะคะงวดนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางของเซียนประโคนชัยกันเลยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ให้เน้นตัวไหนนะคะ เน้นเน้น18นะคะ เน้นเน้น18เน้น18นะคะ แล้วก็ตัวรอง ที่เซียนเพิ่นได้บอกมานะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ ค่ะครั้งแรกนะคะ ที่เซียนได้ไหมานะคะนี่แหละค่ะ ลมแห้งนะคะ ไหมา078นะคะ แล้วก็08 03 07 70 130นะคะ คลิปแรกนะคะ ที่เกดแดวลงไหนะคะ ลมแห้งนะคะ นะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายนะคะของเซียนนะคะ เน้นให้1850ลอง17นะคะ เลข3ตัว050เลขจุดธูปนะคะ097นะคะนี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางนะคะ ของเซียนบุคคลใช่นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ เพราะว่าเกดได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเซียนประโคนชัยนะคะก็ให้แนวทางมานะคะ เกดก็เลยเอามาลงนะคะให้ FC เบิ่งนะคะเนาะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ให้ FC เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมกันแล้วกันนะคะ เกดเว้าผิดเว้าถูกประการใดนะคะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ โอ้ลมแห้งนะคะ ค่ะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ เน้น1850ลอง17นะคะ เลขธูป097 050นะคะ050นี่นะเป็น แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ งวดวันที่1 กรกฎาคม 2565 นี้นะคะเนาะเราจะถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะค่ะ ไผมักไผชอบตัวใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เขามาบอกเกดนำแน่เด้อค่ะ กับสุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขสุขคนนะคะ ขอให้รวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ งวดวันที่1นะคะ วันที่1 กรกฎาคมนะคะ โอ้ลมแห้งนะคะ ค่ะแคปหน้าจอไปเลยนะคะเนาะ งวดนี้เราจะถูกหวย ถูกฉลากนะคะไปน้ำกันนะคะเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ050นี่นะคะเซียนวานะคะ บางที่นะคะก็ซื้อ เลขหนาวได้ไว้ได้เนาะค่ะเนาะเลขข้างหน้านะคะ สิถูกเลขข้างหน้าหรือเลขหลังนะคะ เลขทูปพร้อมเนาะค่ะ097นะคะเราก็ซื้อไว้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยทุกคนนะคะ เป็นมหาเศรษฐีไปพร้อมๆกันค่ะ